8 ข้อน่ารู้ วิธีการง้อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดกับไอ้ไข่ 1. สิ่งที่ห้ามทำกับไอ้ไข่คือ ห้ามพาไอ้ไข่ลงน้ำทะเล หรือแม้แต่ตอนอาบน้ำไอ้ไข่ไม่ชอบน้ำเพราะเคยเสียชีวิตเพราะน้ำมา 2. ปีหนึ่งต้องมา 3 ครั้ง พาไอ้ไข่กลับบ้านมาเยี่ยม ที่วัดเจดีย์ถ้าไม่ว่างจริงๆ ก็ปีละ 1 ครั้ง ถ้าลงน้ำมาแล้ว ก็กลับมาที่เดิมแล้วมาง้อที่นี่ ไอ้ไข่จ๋ากลับบ้านไปกับน้องนะ 3. เอาไอ้ไข่มาแล้ว เอาออกมาโชว์ให้ได้เห็น ไอ้ไข่จะอยู่กับเรา สบายใจได้ 100% หลังจากกลับมาที่วัดเจดีย์ 4. ขั้นตอนการง้อ เตรียมไอ้ไข่ไว้ที่มือ พนมมือ หันหน้าเข้าหาไอ้ไข่ รูปที่เป็นหุ่นไม้ในโบสถ์องค์ใหญ่ กราบ 3 ครั้ง สวดบทอรหัง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ สวดบทนะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อธิษฐานถึงไอ้ไข่แล้วสวดอิติ อิติอิติ กุมาระไข่เจดีจะมหาเทโร ลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติ กุมาระไข่เจดีจะมหาเถโร ลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติ กุมาระไข่เจดีจะมหาเถโร ลาภะลาภาภวันตุเม จริงๆแล้วเราต้องอ่านว่ากุมาระ เพราะไอ้ไข่ไม่ใช่มาร 5. ขั้นตอนการง้อ พูดเพราะๆว่าไอ้ไข่จ๋ากลับบ้านกับน้องนะ น้องจะไม่ดื้อแล้ว จะไม่พาไอ้ไข่ลงน้ำแล้ว ถ้าเกิดไม่ได้พาไอ้ไข่ลงน้ำทำไง ให้พูดว่า กลับบ้านกับน้องนะ จะดูแลไข่อย่างดี ช่วยเหลือหนูด้วย ช่วยเหลือผมด้วยนะ สาธุ 6. ไอ้ไข่เป็นพี่อยู่แล้ว เพราะเกิดก่อนเรา เราสามารถเรียกตัวเองว่าน้องได้เลย เกิดก่อนเรากว่า 400 ปีแล้ว 7. ถ้ามีไอ้ไข่หลายองค์ ที่บ้านต้องหิ้วมาหมดเลยไหม ตอบ ต้องหิ้วมาหมดเลยครับ แนะนำอย่าบูชาเยอะ 8. ไอ้ไข่จะช่วยแต่คนที่เกิดเดือนเมษาจริงไหม ตอบ ไม่เกี่ยวกันครับ เดือนอื่นไอ้ไข่ก็ช่วยหมดทุกเดือน สบายใจได้เลยครับ ขอบคุณข้อมูลสรุปจากอาจารย์เรนนี่ ขอได้ วายรับ